ท่อนี้เป็นท่อเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ แฮนด์เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยครับแฮนด์ Street Fighter นี่แหละครับ พวกข้างหน้ามันเปื่อยหมดครับ เนี่ยครับผมเห็นล้อหน้าเลย สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วครับ ช่อง Mike Mike บี เค เค Big Bike ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับ สายวัยรุ่นอิตาลีอีกแล้วครับ L-twin ครับ ผมชอบมากเลย Ducati Street Fighter หนึ่งศูนย์เก้าแปด เอส ครับ โห หาได้อีกไหมครับเนี่ย แบบนี้ ผมโคตรโคตรตื่นเต้นมากเลย ผมโคตรโคตรตื่นเต้นมากเลย รูปลักษณ์รูปทรงมันดูโฉบเฉี่ยวและเป็นเอกลักษณ์มากๆครับ โห คลิปนี้สนับสนุนโดยน้องนัทครับ Sumo Bike ครับ เป็นรถของน้องนัทนะครับ หาไม่ได้แล้วครับ สภาพแบบนี้ สุดยอด เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าคันนี้มีอะไรบ้างครับ โอเคครับ เดี๋ยวเริ่มจากแผงหน้าเลย บอกเลยว่า Street Street Fighter เนี่ย ของส่วนใหญ่เป็นของเดิมจากโรงงานนะครับ ของแต่งที่ติดมาเราไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มนะครับ ไปครับลุยกัน ข้างหน้าที่เห็นตรงนี้เป็นกันสะบัด Öhlins ครับ ของเดิมนะครับ ติดมาจากโรงงานเลยครับ มือคลัตช์ครับ Brembo เบอร์สิบหกครับ ของเดิมอีกเช่นกันครับ มือเบรกครับ เบรกเป็น Brembo ครับ ปั๊มบน Brembo เบอร์สิบเก้าครับ ของเดิมอีกแล้วครับ ไม่ต้องใส่อะไรแล้วครับ ปั๊มล่าง Brembo ครับ Ducati เขาให้ Brembo มาทั้งคันนะครับ ถ้าใครที่เล่น Ducati ก็จะทราบดีครับ ว่าไม่ต้องซื้อของแต่งอะไรใส่เพิ่มแล้วครับ สำหรับ ท่านที่พอใจนะครับ <laughs> แต่ผมคิดว่า ได้มาขนาดนี้แล้วโอเคแล้วครับ เป็นผมผมก็ไม่ซื้ออะไรใส่เพิ่มแล้วครับ Brembo ครับ โลโก้แดงเลยครับ คันนี้นี่คือคลัตช์แห้งครับ โห สุดยอด ท่อนี่เดิมๆเลยครับ รถอาจจะดูเหมือนแบบ ไม่ได้ล้างครับ เนื่องจากเมื่อคืนฝนตกนะครับ ผมเพิ่งนัดกับน้องนัดเมื่อคืนนี้เอง น้องนัดก็รีบมาหาเลย ล้อนี่ ล้อผมก็ไม่ไม่ชัวร์ว่าเป็นล้อของอะไรนะ แต่เป็นของเดิมที่ติดมาจากโรงงานนะครับ มันเป็นตราเบมโบติดอยู่ที่ล้อด้วยครับ แล้วคือมันออกมาหลายก้านครับ สวยมาก สเตอร์เป็นแบบ hub สเตอร์ครับ เป็นสไตล์ของ เอกลักษณ์ของ Ducati อยู่แล้วครับ แล้วก็มีลวดกันคายน็อตสเตอร์ด้วยครับ ส่วนโช้คหลังที่ติดมาจากโรงงานครับ ก็เป็น Öhlins ครับ มี sub tank ด้วยครับ ตรงนี้มีแกนแบบ ช่วยรับน้ำหนัก ของโช้คอีกทีด้วยนะครับ ของ Ducati อีกอย่างหนึ่งก็คือ Pro Arm ครับ ผมชอบมากเลย limited จริงๆครับ สวยมาก
ว้าว
ยางนี่เป็นยาง Pirelli Rosso สามครับ ผมชอบลายยางของ Rosso สามมากเลย สวยมากครับ ท่อนี่เป็นท่อเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ หาไม่ได้นะครับ สภาพแบบนี้ ช้างเผือกครับ ช้างเผือกในป่าใหญ่จริงๆครับคันนี้ แล้วส่วนนี้คือเป็นคาร์บอนครับ คาร์บอนครอบ ตรงเครื่องนะครับ เงา บังโคลนหน้านี่ก็เป็นคาร์บอนนะครับ แล้วก็ มีทำของเดิมนะเป็นคาร์บอนนะครับ แล้วเขาก็ทำสีแดงทับลงไปในเนื้อคาร์บอนอีกทีครับ มันจะทำให้แบบ แข็งแรงมากครับ Ducati นี่ส่วนใหญ่ก็ ของเดิมเขาจะมาแบบเทพๆอยู่แล้วครับ โช้คหน้านี่ Öhlins ครับ โช้คหน้านี่ ซื้อแยกต่างหากในคู่หนึ่งก็ประมาณ สองสามแสนบาทได้นะครับ โช้คหน้าเป็น Öhlins ครับ ติดรถมาเลยครับ สีทองเลยครับ แกนด้านในก็เป็นสีทองครับ กระปุกน้ำมัน น้ำมันเบรกครับ กระปุกน้ำมันเบรกเป็นของรีซูม่าครับ หรือเรียกกันว่าตู้ปลาครับ เป็นแบบนี้ครับ สองข้างเลยนะครับ ผมมองจากมุมนี้นี่ โห โคตรเท่ครับ แฮนด์เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยครับ แฮนด์ Street Fighter นี่แหละครับ แบบนี้แหละครับที่ รถ naked หลายๆคันนี่ชอบเอาแฮนด์ Street Fighter มาใส่ครับ นี่ครับ original อยู่ตรงนี้ครับ ต้นฉบับครับ สุดยอด โอเคประมาณนี้แหละครับ Ducati Street Fighter มีใครรู้จักไหมครับ Street Fighter ตอนนี้ไม่มีผลิตแล้วนะครับ แต่ว่า เขาเปลี่ยนโฉมใหม่ไปแล้วครับ คันนี้เป็น รหัส Ducati Street Fighter หนึ่งศูนย์เก้าแปด เอส ครับ มีไม่เกิน ห้าสิบ คันในประเทศไทยครับ limited อีกแล้วครับคันนี้ เดี๋ยวผมจะไปลองขี่กันคันนี้ โห ตื่นเต้นเลยครับ ไปครับทุกคน ทุกคนมีอุปสรรคนิดหน่อยครับ เมื่อสักครู่ฝนตกนะครับ โอเคผมอยู่บน Street Fighter ครับ Ducati ครับ หนึ่งศูนย์เก้าแปด เอส ห้าสิบ คันในไทยครับ เสียง L-twin คลัตช์แห้งครับ ไปครับทุกคน โอ้โห นี่แหละ โหผมชอบเสียงนี้มากเลย คลัตช์แห้งเนี่ยเห็นไหมเวลากำคลัตช์มันได้ยินเสียงกิ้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 งเนี่ยครับ ไปครับถนนวิภาวดีครับ โอ้โห feel มันแบบ feel มันเหมือนขับสปอร์ตอะครับแต่ว่ามันอยู่บน บนรถ naked ยังไงครับมันหมอบนะครับ ที่ผมบอกว่าเหมือนขับสปอร์ตก็คือมันหมอบครับ โอ้โห เนี่ยครับผมผมมองไปนี่มันมันจะเห็นแบบเห็นล้อหน้าเลยครับ พวกข้างหน้ามันเปลือยหมดครับ เนี่ยครับผมเห็นล้อหน้าเลย โอ้ยพุ่ง นะครับเจ้าของบอกว่าแบบ มันนึกอยากจะมามันมาเลยนะพี่ระวังอะไรอย่างเงี้ยน้องนัดบอกโหมาจริงครับ โอ้ยมันเด้งครับ เนี่ยครับมันเด้งครับ Street Fighter ครับ หนึ่งศูนย์เก้าแปด เอส ครับห้าสิบคันในไทยโอ้โห เมื่อก่อนผมขี่ ซี บี หกร้อยห้าสิบ เอฟ ครับพยายามจะใส่แฮนด์ Street Fighter นี่แหละครับ มันใส่ไม่ได้นะมันใส่แล้วมันเลี้ยวแล้วมันติดถังครับโอ้ เนี่ยครับแต่ว่า original ครับต้นฉบับอยู่ตรงหน้าผมแล้วครับ โคตรดึงครับแรงรอ แฮนด์เขาควายครับ อย่างเงี้ย โอ้ย แล้วคันนี้ราคาเป็นล้านนะครับ หนึ่งศูนย์ เก้าแปด เอส ครับโอ้โห ผมอยู่บนมอเตอร์ไซค์ราคาหลักล้านอีกแล้วครับทุกคน เสียงคลัตช์แห้ง แต่ว่าท่อเป็นท่อเดิมๆเลยครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็น Öhlins ครับโช้คหน้าโช้คหลัง กันสะบัด ปั๊มปั๊มล่าง Brembo โอ้ย โคตรเท่ครับ คลัตช์แห้งมันจะขี่ยากหน่อยนะทุกคน มันเหมือนมันจะดับอะครับ โอ้ย โอ้น้องนัทนี่เป็น น้องของพี่เบียร์ Sumo Bike ครับ น้องนัทก็เป็น partner ของพี่เบียร์เหมือนกันครับขอบพระคุณมากเลยครับน้องนัท คลิปนี้สนับสนุนโดยร้าน Sumo Bike นะครับ สาขาพระรามสองบางแคแล้วก็บางเขนครับ แต่ว่าช่วงนี้สถานการณ์ แบบว่าเกี่ยวกับโควิดนะครับร้านปิดอยู่ครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ครับโปรโมชั่นมากมายครับ ช่วงนี้ไปสองคันลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือ ไม่ใช่ครับขออภัยครับ ไปคือล้างหนึ่งแถมหนึ่งครับไปคู่ครับ เอ๊ะหรือว่ายังไงไม่ใช่นะ เดี๋ยวโปรโมชั่นผมไปเขียนบอกอีกทีแล้วกัน โปรโมชั่นนี่เหมือนจะแบบลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันที่สอง หรือว่าไปคู่ลดยี่ลดคันละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้นะ อือหือแต่ตอนนี้ผมอยู่บน Street Fighter ครับ หนึ่งศูนย์เก้าแปด เอส ครับ ห้าสิบคันในไทยครับ เสียงคลัตช์แห้งครับผมกำคลัตช์ไว้ฟังเสียง โคตรเท่เลย โอ้ ได้ยินไหมครับทุกคนคลัตช์แห้งกิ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 ้ง โอ้โหแล้วรถมันก็ มันไม่ได้ แบบว่าบังคับยากเกินไปนะครับแต่มันขี่ยากครับทุกคน ด้วยความที่เป็นคลัตช์แห้งครับ แล้วก็แบบ เป็น naked แบบสองสูบ L-twin ครับมันเด้งครับมันเด้งเด้งดึงดึงเนี่ย มันจะยกล้อครับ โอเคประมาณนี้แหละครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ช่อง Mike Mike บี เค เค Big Bike ครับ สวัสดีครับโอ้โหเสียงเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ โอเคนี่ครับน้องนัดฟังเสียงชัดๆอีกทีครับ โอ้โหเนี่ยครับ L-twin คลัตช์แห้งครับ